อันนี้เป็นของพระพุทธใช่ไหมครับ
ตอนนี้
อีก3รูปรวมเป็น4รูป นิมนต์มานั่งเลยครับ ครับเราพระคุณเจ้านั่งครบกันนะ4รูป ชุดที่1จบไปแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ประกาศ รอลุ้นว่าของท่านจะตกพระคุณเจ้ารูปไหนวัดใด ตอนนี้ก็ขอ อวยพรออกไมค์ ให้ทุกท่านพบสิ่งที่ดีในชีวิตของทุกท่าน ขอให้มี ลำดับต่อไปหมายเลข 45 45 ลำดับต่อไปหมายเลข 143 143 ครับ ลำดับต่อไปหมายเลข 56 56 ครับลอง กรรมการก็เหมือนเดิมนะครับท่านลองเช็คดูว่าครบ9ชุดไหม ถ้าไม่ครบก็บอกพิธีกรได้นะครับ ครับต่อไปนะครับรูปที่2ครับ รูปที่2ของชุดที่2นะครับนะ พระสงฆ์มานั่งชุด1 4รูปชุด2ก็4รูปต่อไปชุดที่2รูปที่2ครับหมายเลข24 24ครับ ต่อไปหมายเลข74 74ครับ ต่อไปหมายเลข170 170ครับ ครับกรรมการก็เหมือนเดิมนะครับท่านลองเช็คดูว่าครบ9ชุดไหม ถ้าไม่ครบก็บอกพิธีกรได้นะครับ ครับต่อไปนะครับรูปที่2ครับ รูปที่สองของชุดที่สองนะครับนะ พระสงฆ์มานั่งชุดหนึ่งสี่รูป ชุดสองก็สี่รูป ต่อไปชุดที่สองรูปที่สองครับ หมายเลข 2424 ครับ ต่อไปหมายเลข 74 74 ครับ ต่อไปหมายเลข 170 170 ครับ